สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วงเช้าวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้วันอังคารที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของลักษณะสภาพอากาศนะครับ ถ้าดูฝั่งขวามือจะมีในส่วนของพายุนะครับเกิดขึ้นซึ่งก็น่าสนใจนะครับลักษณะการเคลื่อนตัวของพายุลูกนี้ล่าสุดโมเดลของ ศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ ให้มีแนวโน้มที่จะ วกกลับมาทางด้านฝั่งตะวันตกนะครับนั่นหมายความว่า มีโอกาสที่จะ เข้ามาในส่วนของ ประเทศใกล้ใกล้ประเทศไทยได้นะพายุยากินะครับ ชื่อยากิมีโอกาสที่จะ ถ้าดูจากทิศทางตรงนี้นะครับแน่นอนประมาณวันเสาร์นะครับวันศุกร์ วันเสาร์ ทิศทางการเคลื่อนที่วกมาทางด้านใกล้ ประเทศไทย ซึ่งลักษณะเช่นนี้จะทำให้สัปดาห์หน้าประเทศไทยมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามสถานการณ์ในส่วนของพายุลูกนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คลักษณะสภาพอากาศวันนี้นะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้จนกระทั่งถึง เที่ยงคืนของวันนี้สิบแปดชั่วโมงข้างหน้าพื้นที่ไหนมีโอกาสที่จะเกิดฝนบ้างเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลฝนเริ่มที่จะกลับมาเยอะขึ้นนะครับถ้าดูจากทิศทางตรงนี้จะเห็นว่า ลักษณะการเคลื่อนที่ของลม ซึ่งมาจากฝั่งนี้นะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังค่อนข้างแรงขึ้นนะครับอิทธิพลของ พายุยากินี่นะครับที่มาดูดเอามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ฝั่งนี้ให้มีกำลังแรงขึ้นนะครับซึ่งก็จะส่งผลให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มไปด้วยในระยะนี้ เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันล่าสุดนะครับมีลักษณะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันนะครับ ก็ตั้งแต่ช่วงวันนี้ดู ช่วงเช้าก่อนนะครับช่วงเช้าเดี๋ยวดูช่วงเช้าก่อนนะครับ ในส่วนของช่วงเช้าจะเห็นนะครับโซนทางด้านฝั่งนี้จังหวัดเลยนะครับภูเรือ ภูเรือเลยเชียงคานจังหวัดเลยเกือบทั้งหมดนะครับแล้วก็น้ำโสมนายูงอุดรธานีนะครับหนองบัวลำพู มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับในช่วงเช้าเป็นกลุ่มฝนที่ตกค้างมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ช่วงดึกๆนะครับขอนแก่นกาฬสินธุ์ด้วยนะครับขอนแก่นกาฬสินธุ์ในขณะเดียวกันฝั่งทางด้านภาคกลางต่อเนื่อง มาด้านนี้นะครับจังหวัดลพบุรีนะครับสิงห์บุรีอ่างทองชัยนาทนะครับอุทัยธานี พระนครศรีอยุธยารวมทั้งปราจีนบุรีนครนายกฉะเชิงเทรา กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ชลบุรีระยองจันทบุรีตราดมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ ดูจากโมเดลตรงนี้แล้วก็ภาคใต้ฝนเริ่มกลับมาเยอะนะครับอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นประจวบคีรีขันธ์ชุมพร สุราษฎร์ธานีระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกเพิ่มขึ้นนะครับในระยะนี้ ดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับแล้วก็มาดูช่วงสายๆนะครับ ช่วงสายๆตรงนี้โมเดลแปดนาฬิกานะครับ พื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักอุทัยธานีนะครับอุทัยธานีไม่ว่าจะเป็นหนองฉางหันคาชัยนาทนะครับด่านช้างสุพรรณบุรีบ้านไร่อุทัยธานีศรีประจันเมืองสุพรรณบุรีอู่ทองสองพี่น้องนะครับ พระนครศรีอยุธยาลพบุรีสระบุรี แล้วก็สมุทรปราการนะครับฉะเชิงเทราปราจีนบุรีนครนายกมีโอกาสเกิดฝนนะครับ แล้วก็พัทยาระยองสัตหีบปลวกแดงชุมแสงแกลงนะครับจันทบุรีตราด โป่งน้ำร้อนสอยดาวนะครับเกาะช้าง มีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับวันนี้ช่วงสายๆนิดนึงนะครับฝนมาเร็วนะครับวันนี้ภาคใต้เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับชุมพรสุราษฎร์ธานี แล้วก็ภูเก็ตนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับฝนมาเร็วนะครับดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้ แล้วก็พอช่วงสายๆนะครับสิบนาฬิกา การกระจายตัวของฝนเริ่มมากขึ้นนะครับจะเห็นลักษณะสี ฝนเริ่มกระจายตัวมากขึ้นแล้วก็ ตรงนี้มีโอกาสตกหนักนะครับพังงาพัทยานะครับระยองแกลง ชลบุรีนะครับจันทบุรีตราด มีโอกาสเกิดฝนนะครับแล้วก็ราชบุรีนะครับกาญจนบุรี ราชบุรีกาญจนบุรีกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ แล้วก็ทางด้านภาคใต้ ฝั่งตะวันตกก่อนนะครับระนองพังงากระบี่ภูเก็ตนะครับ รวมทั้งชุมพรประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝน ตกหนักได้ในช่วงสายๆนะครับแล้วก็ไปดูโมเดลช่วงเที่ยงนะครับฝนเริ่มมานะครับช่วงเที่ยง ฝั่งนี้จังหวัดตากนะครับอุ้มผางสังขบุรีไซโยกนะขออภัยนะครับจังหวัด กาญจนบุรีนะครับอุ้มผางสังขบุรี ไซโยกทองผาภูมินะครับ กาญจนบุรีอุ้มผางนี่ของจังหวัดตากนะครับขออภัยไซโยกกาญจนบุรีนะครับสวนผึ้งราชบุรีเมืองราชบุรีนะครับแล้วก็สมุทรสงครามสมุทรสาครกรุงเทพนะครับเพชรบุรี แล้วก็ฝั่งตะวันออกระยองจันทบุรีตราด มีโอกาสเกิดฝนตกชุดใหญ่นะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้ที่เหลือโคราชบุรีรัมย์นะครับ นครสวรรค์ จังหวัดตากแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายมีโอกาสเกิดฝนนะครับ ส่วนภาคใต้ตอนล่างนะครับฝนเริ่มมานะครับ ระนองภูเก็ตกระบี่ตรังสตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะครับพัทลุง มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกนะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้ สิบสองนาฬิกา พอช่วง สิบสี่นาฬิกานะครับ ฝั่งตะวันตกนะครับที่รับลมก่อนนะครับรับลมฝนก่อนจังหวัดตากนะครับอุ้มผางพบพระแม่สอดท่าสองยางนะครับอมก๋อยเชียงใหม่แม่เสรียงขุนยวมแม่ฮ่องสอนนะครับอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน แล้วก็แม่สอดนะครับจังหวัดตากฝั่งนี้ ทองผาภูมิสังขบุรีไซโยกกาญจนบุรีนะครับราชบุรีสวนผึ้ง แล้วก็สมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับกรุงเทพฉะเชิงเทรานะครับนครปฐม เพชรบุรีนะครับแล้วก็ ระนองอ่าระยองนะครับระยองจันทบุรีตราดชลบุรีด้วยนะครับแล้วก็นครราชสีมาบุรีรัมย์มหาสารคามยโสธรนะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับแต่ด้านตะวันตกฝนจะจะเริ่มก่อนนะครับแล้วก็ภาคใต้ประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีชุมพรนะครับ ภาคใต้ตอนล่างระนองพังงากระบี่ภูเก็ตสตูลตรังนะครับ สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงนะครับแล้วก็ยะลานราธิวาสปัตตานีมีโอกาสเกิดฝนนะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้ ดูจากโมเดลตรงนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ พอช่วง สิบหกนาฬิกา ฝนเริ่มกระจายตัวมากขึ้นนะครับ สิบหกนาฬิกาการกระจายตัวของฝนมากขึ้น ดูจากพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับแม่ฮ่องสอนนะครับขุนยวมอำเภอปายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนอำเภอแม่แจ่มนะครับ อมก๋อยเชียงใหม่ลี้ลำพูนเมืองลำปางนะครับเชียงใหม่ วังชิ้นนะครับแพร่สุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรนะครับเมืองกำแพงเพชรตาก แล้วก็ หนองบัวนครสวรรค์นะครับเมืองนครสวรรค์อุทัยธานีบ้านไร่นะครับลานสัก ปากช่องโคราชนะครับเมืองนครราชสีมาบำเหน็จนรงค์ชัยภูมิ โคราชนะครับปราจีนบุรีสระแก้ว บุรีรัมย์นะครับสุรินทร์ มหาสารคามศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญนะครับร้อยเอ็ด แล้วก็ฝั่งนครพนมมีโอกาสเกิดฝนนะครับ เพชรบุรีราชบุรีด้วยนะครับในช่วงตรงนี้โมเดลช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกาสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับ ตรัง รวมทั้ง ชุมพรบางส่วนนะครับ แล้วก็ทางด้านใต้ยะลานราธิวาสมีโอกาสเกิดฝนนะครับ ตรงนี้โมเดลช่วงใกล้หัวค่ำนะครับประมาณ สิบสี่นาฬิกา แล้วก็เราไปดูช่วงหัวค่ำนะครับ สิบแปดนาฬิกาการกระจายตัวของฝนเพิ่มขึ้นนะครับเข้ามาด้านในมากขึ้น ฝั่งนี้จะเป็นพิษณุโลกนะครับสุโขทัย ลำพูนลำปางแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับจังหวัดตาก แล้วก็ เพชรบูรณ์นะครับนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรี ชัยภูมินะครับ นครราชสีมา บุรีรัมย์นะครับ สระบุรี ลพบุรีปราจีนบุรีนครนายกฉะเชิงเทรา ระยองจันทบุรีตราดชลบุรีนะครับ แล้วก็เพชรบุรีส่วนอีสานฝนเริ่มมานะครับสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี อำนาจเจริญนะครับกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับแล้วก็ทางด้านโซนทางด้านภาคใต้นครศรีธรรมราชนะครับ นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีตรัง ชุมพรประจวบคีรีขันธ์บางส่วนนะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับ แล้วก็พอช่วงหัวค่ำนะครับ ยี่สิบนาฬิกา ฝนเลื่อนมาด้านตะวันออกมากขึ้นนะครับพิษณุโลก นครไทยหล่มสักเพชรบูรณ์เมืองพิจิตรนะครับหนองไผ่วิเชียรบุรีเพชรบูรณ์หนองบัวนครสวรรค์บำเหน็จนรงค์ชัยภูมินะครับชุมแพขอนแก่น นครราชสีมา บัวใหญ่นะครับปากช่อง คอนบุรีนางรองบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรนะครับ สระแก้วฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับกรุงเทพ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกนะครับ ดูโมเดลตรงนี้แล้วก็ภาคอีสานทั้งหมดนะครับ อุบลราชธานีศรีสะเกษอำนาจเจริญยโสธรสกลนครนครพนมนะครับอุดรธานีมีโอกาสเกิดฝนนะครับ แล้วก็ทางด้านตะวันออก ชลบุรีระยองจันทบุรีตราดฉะเชิงเทราปราจีนบุรีนะครับ ทางด้านภาคใต้นี่จะเป็นระนองพังงาภูเก็ตกระบี่นะครับมีโอกาสที่จะ เกิดฝนต่อเนื่องนะครับถ้าดูจากตรงนี้ แล้วก็พอช่วง ดึกๆนะครับดึกๆอีสานฝั่งตะวันออกนะครับเตรียมรับฝนนะครับ จังหวัดหนองบัวลำพูเลยหนองคายบึงกาฬสกลนครอุดรธานี นครพนมมุกดาหารนะครับ อำนาจเจริญ ยโสธรร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์มหาสารคามขอนแก่นนะครับ ชัยภูมิ แล้วก็ศรีสะเกษอุบลราชธานีนะครับ ปราจีนบุรีฉะเชิงเทราระยองจันทบุรีตราดนะครับชลบุรีด้วยทางด้านตะวันออกกำแพงเพชรแล้วก็จังหวัดตากมีโอกาสเกิดฝนนะครับตรงนี้โมเดลช่วงใกล้เที่ยงคืนนะครับ แล้วก็พอจนกระทั่งถึงเที่ยงคืนอีสานนะครับอีสานตอนบนก็เฝ้าระวังต่อเนื่องมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงเช้าวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ